มาลูก เก่งมากเราอ่ะ ยอดเยี่ยมรถเดี๋ยวเคลื่อนลงไปลูกเธออยู่ไหนเล่า ลูก
ด้านหน้าค่ะด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้า
ตายแล้ว อะไรมา แม่ แม่พี่ก็พอค่ะ ดีค่ะ ไป
ทำไงครับ กรมส่งเสริม
มาจัดงาน
ทางหน้าหนูไป
ตอนนี้กำลังจัด
ขับได้เหรอคะมันเปิดไม่ได้ เปิดฝั่งนู้นหรือเปล่า พี่ดูคันนี้สิ
คันนี้ลูก
ประตูไหนนะ
ร้อนนะระวัง
เลือกไป
บ่อย ทำงานบ่อย
บ่อยค่ะอยู่ทุกปีค่ะ
ไม่ใช่เหรอ รู้จักหมดแล้วใช่ไหม ดีแล้วช่วยกัน
นายจำหนูไม่ได้แจกห้องนอนประจำเลย
แจกอะไรนะ
แจกกุญแจห้องนอนประจำเลยนะคะลงพื้นที่ แจกห้องนอนด้วย
ได้
ที่นี่ไซส์เดียวกันค่ะ ไซส์บริบูรณ์
ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนใครยังไม่มีลูกก็หาลูกให้มีก็ หาสามีให้ได้ก่อน
หาสามีก่อนค่ะ
สวัสดีขอบคุณนะลูกนะ
สาวยาคู
มาดิ มาขายยาคูเหรอ
ค่ะ
มาแจกใช่ไหมมาดิ ถ่ายรูปกันมา ใครถ่ายรูปกันมาลูก วันนี้ถ่ายกับผู้ใหญ่วันนี้ถ่ายกับเด็กนะ
ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้อย่าลืมมาดื่มยาคูนะคะ
ไปลุงป่ะ ไปแล้วลุงป่ะ ไม่ไปเหรอลูกใคร อยากอะไรนะ ถ่ายรูปอยากถ่ายรูป แม่อยู่ไหนอะ ลูกใครเนี่ยอ๋อลูกเราอ่ะ เขาบอกอยากถ่ายรูป
ขอบคุณลุงด้วยครับ ขอบคุณด้วย
แข็งแรงนะเนี่ยแข็งแรงมากเลย เนื้อแข็งปักเลย
เขามาจากจริงค่ะ
ไปไหน
จริง
ใช่น่ะ
ใช่
แรงเยอะมาก
แล้วหนูต้องหลบไหน
เซลฟี่ก็ได้น้องเซลฟี่ก็ได้
เพราะฉะนั้นขอ ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
นี่ให้เขานี่ให้ค่ะ
อ้าวสื่อขอแค่นี้นะครับเราเปิดทางพี่หน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคไป โอเคมุดได้ค่ะมุดได้โอเค นะคะตรงนี้ขอไว้แล้วค่ะ ตรงนี้โอเค พอสเปซค่ะ
โชคดีของ
结果一个一个来，挺搞笑的。不是因为我那个位置过不去，你不能那种抢的话，你慢慢来，因为你太抢的话，那个位置不对。
11 รูปเลยเหรอเธอปล่อยผมด้วยแหละ ส่งให้เราบ้าง4 รูปท้วน
พี่ใหญ่ออกก่อนก็ได้
ผู้ชาย
มาสองฝั่งครับมาฝั่งนี้
แล้ว
ครับมองกล้องนะครับ1 2 3
ตัวแล้วปลอดภัย
ฝั่งนี้
ปลอดภัยทุกคนครับ
ท่านค่ะ
เข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะ เข้าเลยค่ะ เข้าเลยค่ะน้อง แต่เดียวกันมาเข้าไปเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เดี๋ยวเด็กๆรออีกชุดหนึ่งก็ได้
เร็ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มองกล้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนหนึ่ง แม่เข้าไปก็ได้
มาเลยค่ะพี่มาเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะมอง ค่ะ จริงๆถ่ายคนละครอบครัวค่ะ ขอบคุณนะคะ
น่ารักคุณพ่อแม่เยอะนะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไปนะคะเราหลบ
ระวังรถนะครับ เดี๋ยวเรายื่นมือกัน